GZ Service สวัสดีครับ คลิปนี้ลูกค้านำเจ้าตัว GSHOCK GA-110CS-4 หรือเจ้าตัว IronMan นะครับ รุ่นนี้ได้ฉายาว่า IronMan มาเปลี่ยนถ่านนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะถอดฝาหลังออกมานะครับ แต่เพื่อความสะดวกเราต้องถอดสายทั้งสองข้างออกก่อนนะครับ พอเราเปิดฝาหลังออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าคราบสกปรกนะครับ และเจ้าตัวซีลยางเนี่ยที่ลีบแบนแล้ว ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่านนะครับ เราก็ต้องถอดตัวล็อกตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำความสะอาดนะครับ ในช่องที่วางซีลยาง คราบสกปรกจากร่องซีลยางบอกเลยว่าหนักเอาการนะครับ หลังจากที่เราวางซีลยางเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝาหลังและใส่สายกลับที่เดิมนะครับ และเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าสปริงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยให้สายอยู่สภาพเดิมหรือไม่นะครับ ต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าไปถึงมือลูกค้าเนี่ยสายจะไม่หลุดออกมานะครับ หลังจากที่เราใส่สายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คนะครับ ระบบไฟของตัวเรือนรุ่นนี้นะครับ ว่าเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วเนี่ยไฟติดไหมนะครับ สว่างจ้าเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็โหมดต่างๆของตัวเรือนเนี่ย ยังใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ และเพื่อนๆที่สนใจเปลี่ยนถ่านนะครับ สามารถติดต่อ inbox ทางเราได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ